สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ถ้ามองเพลินๆนะครับ ชวนชมสองต้นนี้ ไซส์ก็เท่ากันนะครับ แต่ถ้ามอง ส่วนโคนด้านล่างนะครับ นะครับ ต้นฝั่งทาง ขวามือนะครับ โคนด้านล่างจะใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้คือเขาจะอ้วนใหญ่กลมนะครับ แต่ว่าไอตัว โขดก็คือตัวรากเขาเนี่ยครับที่ใหญ่ๆแบบนี้เขาจะต้องฝังดินอยู่แบบนี้นะครับเขาถึงจะใหญ่ ถ้ามาดูฝั่งทางซ้ายมือนะครับถ้าเรากดดินลงไปนะครับส่วนเนี้ย เขายังเป็นเส้นเล็กๆอยู่นะครับเราต้องเลี้ยงแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าเขาจะอ้วนใหญ่เหมือนฝั่งทางขวามือนะครับเราถึงจะยกโขดขึ้นมาทำให้เป็นโขดแบบอ้วนๆใหญ่ๆได้นะครับ แบบนี้เราต้องเลี้ยงทิ้งไว้ก่อนนะครับจนกว่ารากเขาจะเป็นโขดใหญ่ๆนะครับเขาต้องฝังดินไว้นะครับแบบนี้เป็นแบบต้นทางขวามือแบบนี้นะครับ ก็คือต้องฝังดินจนเลี้ยงจนกว่าให้เขาอ้วนนะครับอ้วนแบบนี้นะครับ อ่า เราถึงจะยกโขดขึ้นมา ให้เป็นอ้วนๆสวยๆได้นะครับวิธีการก็คือเหมือนเราเปลี่ยนกระถางนะครับ อ่าตัวส่วนด้านล่างก็คือเหมือนเปลี่ยนกระถางก็คือจะมี กาบมะพร้าวสับนะครับแล้วก็เป็นดินปลูกเลยนะครับ วิธีการก็ เหมือนเราเปลี่ยนกระถางนะครับแต่เราว่า เราเอาตัวดินปลูกเนี่ยใส่ไปประมาณ ค่อนกระถางนะครับเพื่อหนุนให้ ตัว ชนชมที่เราเอาลงปลูกเนี่ยคือยกสูงขึ้นมานะครับแค่นั้นเองนะครับ แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะยกโคนได้เนี่ยคือเราต้องเลี้ยงให้เขาตัวรากเนี่ยอยู่ในดินเนี่ยให้เขาอ้วนใหญ่ก่อน เราถึงจะ ยกขึ้นมาได้นะครับ ก็เนี่ยครับเติมดินประมาณนี้นะครับ ประมาณค่อนกระถางแบบนี้ แล้วเราก็เอานำกระถาง ตัวต้นที่เราจะยกโขดเนี่ย มามาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับก็คือยกเอาตัว กระถางเก่ามาวางใส่กระถางใหม่แบบนี้เลยนะครับแล้วดินที่สูงส่วนที่สูงขึ้นมาเนี่ยเราก็ พยายามกดลงไปให้เต็มกระถางด้านล่างนะครับ แล้วก็ดินส่วนด้านบนเนี่ย ก็คือเราก็ลูบออกนะครับ ก็คือแยกออกไป เราก็จะเห็นโขดส่วนที่เขาฝังอยู่ในดินนะครับ ยกสูงขึ้นมา ย้ำนะครับว่า จะต้องเลี้ยงให้อยู่ในดินตัวรากที่อยู่ในดินเนี่ยอ้วนใหญ่ก่อนเราถึงจะยกได้ แต่ถ้าเรายกตั้งแต่ตอน ต้นเล็กๆนะครับ ส่วนที่อยู่เหนือผิวดินนะครับ เขาจะไม่อ้วนใหญ่นะครับ เขาจะอ้วนใหญ่เฉพาะตัวที่อยู่ในดินข้างล่างนะครับ นะครับแต่ ส่วนที่อ้วนๆเนี่ยจะยกขึ้นมาด้านบนแล้วจะทำให้ตัวต้นชวนชมดูสวยงาม นะครับ ส่วนรากที่อยู่ลอยๆแบบนี้นะครับ เส้นเล็กๆเนี่ยเราก็ใช้มีดตัดออกนะครับ ตัดแต่งให้ เรียบร้อยนะครับ รากเส้นเล็กๆที่อยู่ลอยด้านบนเนี่ยครับเราตัดออกหมดเลยนะครับหรือถ้าเส้นใหญ่เราอยากให้เป็นตัวอ้วนกลมๆโดยที่ไม่มีเส้นอื่นเราก็สามารถตัดออกได้นะครับแล้วก็เอาปูนหรือกาวร้อนทา ปิดแผลไว้นะครับเส้นเล็กๆพวกนี้ ต้องตัดออกให้หมดนะครับ อันนี้มีดจะไม่ค่อยคมหน่อยนะครับ พยายามใช้มีดคมๆนะครับเพื่อไม่ให้แผลช้ำแล้วเกิดการเน่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รากเส้นเล็กๆทุกเส้นนะครับที่อยู่ลอยมา เราก็ตัดหมดเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดถ้าอยู่ด้านบนเขาก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ ไปยาวนานเลยนะครับไม่ค่อยโตนะครับ ฉะนั้นเราตัดแต่งออกให้ดูสวยงามดีกว่านะครับ ครับก็จะได้เป็นชวนชมทรงอ้วนๆสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับเปรียบเทียบระหว่างยกโขดขึ้นมากับแบบปกตินะครับ ชวนชมก็จะดูทรงสวยขึ้น อ้วนขึ้นนะครับดูดีขึ้นนะครับเราก็เลี้ยงต่อไปนะครับ แต่สำหรับต้นที่ ยังไม่โขดตัว รากด้านล่างไม่ใหญ่นะครับเราก็ต้องเลี้ยงให้อยู่ในดินจนรากใหญ่ก่อนนะครับถึงจะยกมาลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็เอาลองไปทำกันดูได้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม